ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมวิธีแจ้งจดทะเบียนรถนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถยนต์เก่ารถเก๋งรถยนต์เก่านะครับเราได้ไปแจ้งในการ แจ้งจอดหรือคือว่าไม่ใช้รถนะครับ ไว้ตลอดไปเขาก็ ปั๊มไว้ในสมุดคู่มือจดทะเบียนรถนะครับว่า แจ้งไม่ใช้รถตลอดไปนะครับ แต่ตอนนี้เรามีความจำเป็นที่จะใช้รถเราก็เลยจะต้องมาแจ้งจดทะเบียนรถ ใหม่นะครับกับขนส่งจังหวัด ตอนที่เราไปแจ้ง ไม่ใช้รถตลอดไปนั้นเราไปแจ้งอยู่ที่สถานีขนส่งไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือที่ไหนแจ้งได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะต่อทะเบียนรถ ไม่ได้ต่อทะเบียนรถเราจะมาจดทะเบียนใหม่ เพราะนั้นเราก็จะต้องนำรถมา ตรวจสภาพรถที่ขนส่งแล้วก็จดทะเบียนใหม่นะครับที่ขนส่งจังหวัด ในจังหวัดนั้นนะครับที่เราอยากจะได้ป้ายทะเบียนจังหวัดไหนเราก็ขับไปจังหวัดนั้นนะครับ เพื่อไปขอจดทะเบียนใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาจดทะเบียนใหม่นั้นมีหลักฐานเอกสารอะไร ขั้นตอนแรกนะครับเจ้าหน้าที่เขาให้เรามาตรวจสภาพรถก่อนนะครับที่อยู่ด้านหลังของ สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับ นี่ครับรถ ที่ รถเก่านะครับที่เรา แจ้ง จอดไม่ใช้รถนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องเอามาตรวจสภาพ รถนะครับเพื่อที่จะจดทะเบียน ใช้ใหม่นะครับ จะได้ป้ายใหม่ เป็นรถโตโยต้าโคโรนานะครับ เราเรียกว่ารุ่นแปะยิ้ม เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับรถรุ่นนี้ รถโตโยต้าโคโรนารุ่นนี้นะครับมาเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนนะครับ ลักษณะเก๋ง2ตอน ยี่ห้อโตโยต้าแบบโคโรนานะครับรุ่น ปี 1990 นะครับสีเทาดำ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ4สูบเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ครับตรวจสภาพรถเขาเจ้าหน้าที่ครับเขาก็จะมาตรวจดู เครื่องยนต์นะครับเสร็จแล้วก็จะมาดูเลขตัวถัง ของรถนะครับเสร็จแล้วก็ดูสภาพทั่วไปดูสี รถคันนี้นะครับจด ทะเบียนเป็นสีรถนะครับเทาดำ แต่ตอนนี้เขาบอกว่า รถคันนี้มันเก่าแล้วมันมีแต่เป็นสีเทาแล้วมันไม่มีดำแล้วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยน ใหม่เป็น รถสีเทา เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เขาตรวจสภาพรถ ทั่วไปแล้วเขาก็ให้เราไปจอด ตรงที่ชั่งน้ำหนักนะครับ เพื่อที่จะดูว่ารถเรานั้น มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตาม ที่เราจดทะเบียนนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,100 กิโลกรัมนะครับ แต่ทีนี้ผมเติมน้ำมันมานะครับเนี่ย ผมเติมน้ำมันมายังไม่ถึงครึ่งถังนะครับ ผมชั่งได้ 1,160 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าดูที่ว่าเขาจะจดเท่าไหร่นะครับ ครับเมื่อเราได้ใบตรวจสภาพ รถมาแล้วนะครับเขาเรียกว่าใบบันทึกการตรวจสภาพรถนะครับ นั่นก็จะมีจุด ตรวจหลายๆจุดนะครับ เมื่อเราได้ผ่านขั้นตอนมาแล้ว เราก็จะไป ในส่วนของ ฝ่ายทะเบียนนะครับ เราก็จะไปที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะไปยื่นในการ ขอจดทะเบียนใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ได้ ป้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทะเบียนรถนะครับ ปี 65 เลย ขั้นตอนจากที่เราตรวจสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังใหม่นะครับว่า ขั้นตอนที่เราจะมาจดทะเบียนมันก็เหมือนกับจดทะเบียนรถใหม่ใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง สมุดจดทะเบียนรถก็ได้ของใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยครับ เพียงแต่ว่ารถยนต์นั้นยังเป็นรถเก่าอยู่นะครับ ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าขั้นตอนในการ มาจดทะเบียนรถนั้นทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกมาถึงที่สถานีขนส่งจังหวัดนะครับ เราก็ขับไปด้านหลัง ไป ในส่วนที่ตรวจสภาพรถเลยนะครับ ไม่ต้องมาจอดติดต่อทางด้านทะเบียนนะครับ เข้าไปที่ด้านหลัง ในส่วนที่ต่อทะเบียนรถ แล้วก็เข้าไปจอดในส่วนช่องของ รถยนต์รถกระบะนะครับ หรือว่ารถเก๋ง เราก็ไปจอดต่อแถวเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ยื่น ใบ คู่มือจดทะเบียนรถนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการ ตรวจสภาพรถให้เรานะครับ ก็จะตรวจตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ของเขานะครับ เราก็บอกว่าเราได้แจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะจดทะเบียนรถเพื่อที่จะใช้รถยนต์ใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการตรวจตามขั้นตอนของเขา หลังจากที่เขาตรวจสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเราก็จะเข้าไปนั่งรอในห้องเพื่อที่จะรับมาคู่มือจดทะเบียน คืนนะครับกับคำ เอกสารที่ตรวจสภาพรถนะครับ หลังจากเราได้คู่มือจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ใบตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาติดต่อด้านหน้าที่ สำนักงานขนส่งนะครับที่เป็นอาคารที่ต่อทะเบียนรถนะครับไปที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาตรวจดูเอกสาร หลังจากที่เขาตรวจดูเอกสารแล้วถ้าเกิดว่าเรา ยังไม่ได้ทำพรบนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราไป ต่อพรบก่อนนะครับหลังจากที่ต่อพรบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็ตามสภาพของรถยนต์รถกระบะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาหาเจ้าหน้าที่อยู่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ เขาก็จะดู ในคำขอหรือว่า ช่องไหนที่เรายังไม่ได้กรอกรายละเอียดนะครับเขาก็จะกรอกรายละเอียดให้เราเสร็จแล้ว เราก็จะต้องให้สำเนา บัตรประชาชนของเรานะครับในการ เซ็นสำเนาถูกต้องนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งให้เราไปที่ ฝ่าย ทะเบียนรถยนต์นะครับในช่องไหนก็แล้วแต่ทางสำนักงานขนส่งนะครับ แต่ของผมนั้นไปที่ช่อง 4 เป็นฝ่ายทะเบียนของรถยนต์ นะครับแล้วเราก็จะรอเรียกตามคิวเมื่อถึงคิวเราแล้วนะครับเขาก็จะเรียกเรา ไปยื่นเอกสารเพื่อที่เขาจะตรวจ บันทึก รายการใหม่ไม่ใช่บันทึกรายการใหม่นะครับเพื่อเขาที่จะออก ใบคู่มือจดทะเบียนใหม่ให้เรานะครับแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียน ใหม่นะครับ แล้วก็ป้ายวงกลมใหม่แผ่นป้ายทะเบียนใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ เพราะนั้นรายจ่ายที่เราได้จ่ายไปนะครับมันก็จะมีค่าขอ5 บาทนะครับค่าตรวจสภาพรถ50 บาทแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับออกใหม่200 บาทใบ คู่มือจดทะเบียนรถนะครับ100 บาท ค่าภาษีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะครับปีพ.ศ. 2565 1,446 บาท อันนี้จดใหม่เลยนะครับไม่ว่าเราจะ เพิ่งไปเสียมา ช่วงที่เราไปขอจดทะเบียนจอด ไปขอแจ้งจอดรถนั้นนะครับ ที่เราไปแจ้งจอดรถไว้เราไปเสียภาษีไว้แล้วอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับถือว่าจดใหม่เริ่มต้นใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเป็นเงิน 1,801 บาทนะครับ เราก็จะได้ป้ายใหม่ทุกอย่างใหม่หมดยกเว้นรถยนต์ยังเป็นคันเดิมคันเก่าของเรานะครับ ก็จบอยู่เพียงแค่นี้นะครับในการขั้นตอนในการ จดทะเบียนรถใหม่ที่เป็น รถยนต์เก่านะครับครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมวิธีการ จดทะเบียนรถที่เราได้แจ้งจอดไว้ตลอดไปนะครับ ว่าเขามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีจดทะเบียนอย่างไร แล้วก็ไปจดทะเบียนที่ไหนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ